เสียงว่า
เดี๋ยวนับใหม่
ทำ อะไร นี้ ทำอะไรแบบนี้ทำขึ้นแบบนี้เนี่ย มาทำอะไรแบบนี้เนี่ยจะขึ้น
ขายไข่
มาทำอะไรแบบนี้
น้ำพิงนับใหม่เร็วจะซื้อแล้วนับใหม่ดิ
นี
เอานับใหม่เออนับใหม่นะกี่อันแล้วเอานับใหม่เอานับ
่
ออกจากขึ้น
เอานับเอานับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 11 12 13 14 5
หนูจะขึ้นทางนี้ไม่ได้ อยากขึ้นอ่ะ
ได้กี่อัน ได้กี่อัน
ขึ้นไป
ได้กี่อัน
อยากขึ้นขึ้นไม่ได้อ่ะ
ได้แล้ว ไดโนเสาร์
อยากขึ้นอ่ะ
จะไข่แล้ว
อยากขึ้นอะไรขึ้นไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวมาขึ้นมาขายไข่เร็ว
ตีนร้อนจังเลย
เสร็จแล้ว
อะไรยามาแบบนี้ เนี่ย
ไหน
อะไรยามาขนาด นี้เนี่ย โอ้โห จะกระโดดยังไงเนี่ย
ได้ยินไงพ่อ เจ้าหญิงไฮ
จะโดดตรงนี้เหรอ
ระวังนะตกใส่ตีนนะ
เฮ้ย เราจะขึ้นได้เหมือนเดิม ว้า ได้แล้ว ขึ้นไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยเนาะ โอ้โห ขึ้นได้อยู่ด้วยเอง โอ้ยทำอะไร ทำอะไรทำแล้ว แปะ กู ชู ชี เธอ ควาย ควายน้อย กีตาร์ไม่ยกกระเป้า กระเป้าผ้า เป้าควาย กระเป้าปูนี่นะ
ได้กี่อันแล้วไข่ นะได้กี่ลูกแล้ว นับดิ
ว่าตรงไหนเรื่องควาย
เออนับใหม่ดิได้เท่าไหร่แล้ว
ว่าตรงไหนเรื่องควาย
นับใหม่เร็ว
ว่าตรงไหนเรื่องควาย
เร็วนับใหม่
ไม่
ว่าตรงไหนเรื่องควาย
ถ้านี้คือตะเหียน
ว่าตรงไหนเรื่องควาย ว่าตรงไหนเรื่อง